ชาย มีเสื้อคล้ายๆเสื้อเกราะ
เพราะว่าสายสื่อมาเยอะพอเปล่า
ภาพข่าวอาวุธปืนและยาเสพติดนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐ มิใช่เป็นการโฆษณาขายยาเสพติดหรืออาวุธปืน แต่เป็นการแถลงผลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐ
ยาวน้องไอ้นกอยู่อ่ะ น้องมา
ไปยืนหลังเลย ไปยืนด้านนู้นครับหลังนาย
เป้ คนไหนชื่อเป้เคยติดมาคุกมากี่ครั้งแล้ววะ สองครั้งคนที่ไหนนะ อาจจะ แล้วปืนครั้งแรกเนี่ยจับโดนจับปืนด้วยใช่ไหม ครั้งแรกที่ติดคุกมา ในประวัติเอง นะครั้งที่สอง ติดคุกกี่ปี ปีกว่าแล้วออกคุกมานานหรือยัง3 เดือน 3 เดือนติดคุกก็2 ปี มีลูกมีเมียไหมเนี่ย แล้วพ่อแม่ยังอยู่ไหม แล้วทำงานอะไร ช่วยอะไรนะ วัวนมด้วยเหรอโอ้มีน้องวัวนมอยู่เองก็ฝึกได้แล้วไอ้น้องนะอายุเท่าไหร่เนี่ย ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงผลการทำงานของชุด ปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 7ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาและก็พลตำรวจตรีปรีดานะครับ อิ่มเจริญซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค 7พร้อมทีมงานนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้ทุกกองบัญชาการระดมกวดขันจับกุมยาเสพติด ในช่วงนี้โดยเฉพาะยาเสพติดตามแนวชายแดนและก็ชุมชนเมือง พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งการอย่างทุกกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ผมได้มอบหมายให้ รองบุญยฤทธิ์และก็ผู้การปรีดาเนี่ยได้พร้อมทีมงานทำการสืบสวนจับกลุ่มกลุ่มบุรายสำคัญอย่างต่อเนื่องนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการจับกลุ่มรายสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะเดินทางมาเปิดชุมชนเข้มแข็งในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นคือด้านป้องกัน รวมทั้งมีครูแดบรรยายสถานศึกษาโรงวัดโรงเรียนต่างๆ อันนี้เราทำควบคู่ไปด้วย ส่วนมิติด้านการปราบปรามเราได้สั่งการให้ทุกกองบังคับการกองการสืบสวนดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมกลุ่มบุคคลเป้าหมายเครือข่ายในพื้นที่ภาค 7และพื้นที่ข้างเคียงเดิม แล้วก็มีการเข้าไปตรวจสอบ ได้อาวุธปืน ซึ่งอาวุธปืนเราต้องตรวจสอบว่าเคยก่อเหตุที่ไหนอย่างไรหรือไม่ ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยมีประวัติถูกจับกุมเรื่องยาเสพติดมาเพิ่งออกพ้นโทษมา ออกติดคุก4 ปี 3 ปีเพิ่งออกคุกมาได้3 เดือนไม่เข็ดหลาบ มาก่อเหตุซ้ำอีก อันนี้เป็นภัยต่อสังคม พอแล้วผู้ต้องผมก็บอกแล้วว่าขณะนี้ทางทุกพื้นที่เราดีเอ็กซเรย์ขอประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนว่าถ้าหากท่านพบบุคคลต้องสงสัยหรือพบเบาะแสมีเบาะแสที่ว่าจะซุกซ่อนยาเสพติดโดยเฉพาะบ้านพักหอเช่าอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทต่างๆ หรือบ้านร้าง หรือบุคคลต้องสงสัยเข้าออกเป็นประจำเนี่ยช่วยแจ้งมายังสถานีตำรวจ ผมมีชุด ปฏิบัติการของภาค 7เนี่ยโดยท่านผู้การปรีดาเนี่ยเราจะเข้าทำการพิสูจน์ทราบทุกจุด อันนี้ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยแจ้งข่าว เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆใน
สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะฮะครับคดีนี้เป็นการจับนักค้ารายสำคัญหนึ่งเครือข่ายฮะเครือข่ายนี้เรา เรียกว่าเครือข่ายนายหม่อง ครับจุดเริ่มต้นนะฮะในคดีนี้เนี่ยมีการชุดปฏิบัติการนะมีการล่อซื้อ แล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคนแรกนะฮะตามภาพฉายนี้ฮะคนนี้นะฮะของกลาง2ถุง400 เมตร จากการสอบสวนขยายผล โอเครับว่ารับยามาจาก ตัวนายเต้นะฮะครับก็ให้ติดต่อสั่งซื้ออีก1มัด 2,000 เม็ดนะฮะครับจากการล่อซื้อก็สำเร็จฮะจับกลุ่มได้1มัด นำมาส่งที่บ้านของนายปุ้ยนะฮะ ครับหลังจากนั้นนะเราก็ขยายผลต่อ นำไปตรวจค้นที่บ้านต่อฮะก็พบของกลางอยู่ในรถยนต์อีก30กว่ามัดครับ 60,000 กว่าเม็ดนะแล้วก็อาวุธปืนอีก3กระบอกครับ ครับแล้วก็ตรวจยึดทรัพย์สินรวมมูลค่าประมาณ1 ล้านเศษนะ2คน ส่วนเจ้าของยาขณะนี้เราดำเนินการตามพรบมาตรการอยู่ กำลังจะทำเรื่องสมคบต่อฮะครับคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทราบว่ามีอีก1ตัวก็ขอเป็นว.5 ก่อนนะครับ
เหตุในพื้นที่ภาค 7หลายรายแล้วเราก็ต้องตรวจสอบนะครับ มีติดลำโพงลำกล้องด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอาวุธปืน ส่วนนี้ก็เป็นปืนผู้ต้องหาที่เราทำการตรวจยึดมาได้ ซึ่ง ก็ต้องราคาแพงนะปืนกระบอกนะครับเพราะแล้วคนร้ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการต่อสู้กับเจ้าพนักงาน เราสั่งให้ชุดปฏิบัติการของเราไม่ประมาทในการทำงานนะครับ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณและชมเชยชุดปฏิบัติการพอดีวันนี้ท่านรองผู้จัดการทุกท่านก็ติดภารกิจนะครับ ก็โดยเฉพาะรองที่รับผิดชอบปราบปรามติดก็ติดภารกิจที่มอบหมายลงไปชุมชนเข้มแข็งอยู่ ซึ่งคุณนี้มุชาจะมาก็ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนดูรถที่เราตรวจยึดด้านล่าง
นะฮะ ตรวจยึดได้จากนายปุ้ยนะฮะ
ดูดิเนี่ย เป็นหลายแสนนะเนี่ย
ที่บ้านนะฮะล่อซื้อที่บ้านครับ แล้วก็ตรวจยึดดำเนินการตามพรบมาตรการ ส่วนคันนี้หลังจากจับ 400 เมตรแล้วเนี่ยสั่งตัวไอ้เป้ ให้ขับรถเอาของกลางมาส่ง ก็ขับจอยคันนี้มาส่งนะครับ ครับหลังจากตรวจยึดจับกุมแล้ว นำไปตรวจค้นที่บ้านต่อนะฮะของกลางที่อยู่ในรถ ของกลางยาเสพติด 30 กว่ามัดนะฮะซุกซ่อนอยู่บริเวณด้านหลังคนขับครับแล้วก็อาวุธปืนก็อยู่ด้านหลังนะฮะครับ
พร้อมเลย
ครับ ทรัพย์สินอื่นๆก็ตรวจยึด ครับ
เห็นไหมฮะยาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในรถพร้อมอาวุธปืนถ้าหากเจ้าที่เข้าไปตรวจค้นไม่มียุทธวิธี ก็อาจจะมีการต่อสู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นขึ้นลำพร้อมเลยนะ อันนี้ก็ต้องฝากทางพี่น้องตำรวจซึ่งทำงานเราต้อง ยึดหลักยุทธวิธีตำรวจนะครับขณะนี้ท่านผู้การตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านผบ.ตร.เนี่ยได้สั่งการทุกหน่วยให้มีการฝึกยุทธวิธีทั้งฝ่ายสืบสวนและฝ่ายก ผมได้มอบหมายให้รองผู้การที่รับผิดชอบทำการฝึกทั้ง104สถานีและกองบังคับการสืบสวน นะครับวันนี้ก็ฝากขอขอบคุณชุดปฏิบัติการยาเสพติดครับขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ